ฮัลโหลแม่ ไปตลาดติ เออเออเอออัน ปฏิพาไปอยู่
บ่ได้ไปดอกไปตลาดนั่นสิไปหยัง น้ำมันรถกันแพงกันบ่มีเงินเติมน้ำมันก็บ่มีสิไปเฮ็ดหยังตลาด ลูกเราก็มีตั้งว่าบักหลายคนสิมาโทรหาเจ้าเฮ็ดหยังพุ่น
เอิ้น
ลูกสาวเราพุ่นก็คือบ่ใช่แน่ลูกอัน
ครับ ครับแม่
โอ้
ครับ
มีไว้ให้หยังลูกสาวนั่นลูกสาวก็บ่ใส่จักเทื่อ
ครับ อัน
อีหยังกับลูกชายลูกชายลูกชายอยู่หั่นละจักอีหยัง
อันครับ ครับแม่ครับอันแสนแสนหนึ่งนั่นให้น้องโลดเด้อแม่
อืม
ครับบ่ได้ไปและล่ะ อีหยังมันนี่
จ้า แม่อ๋อแสนหนึ่งอีหยัง อ๋อ เจ้าอัน อ๋อ กดเงินบ่เป็นบ่เป็นหยังแม่ อันไอ้ใจแล้วบ่ว่างบ่เป็นหยังเดี๋ยวข่อยพาไป จ้าจ้า สิให้พาไปกดเงินแสนหนึ่ง
คือว่าบ่บ่
สิให้อัน อ๋อสิให้ลูกผู้ละหมื่นติ อ๋อแม่เจ้าบ่ต้องยากเลย บ่ต้องไปยากฮอดไอ้จ้าเจ้าแต่งนะอาบน้ำแต่งตัวไว้เลย ข่อยพาไป แม่นบ่ต้องไปยากนำอาบ่ต้องไปยากนำแม่ป้าดอก เออ
คือ
ข่อยสิพาไปบ่ต้องยากลูกเจ้า
คือว่าบ่ได้ไปว่า
อ๋อ พาพาไปกดได้มือหนึ่งโอเคแม่แต่งตัวอาบน้ำหอมๆข่อยพาไปเลยเออเออเออข่อยลงไปเดี๋ยวนี้ล่ะ
คือ คือ
เออให้ไอ้จ้าแล้วหยอดน้ำกรด
คือว่า
เออโอเคแม่จ้าจ้า
คือว่าบ่ได้
จ้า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 
คือว่าบ่ได้ไป
บักเบือก
เอ๊ะ
ขันอันใดเป็นเงินเป็นคำมึงคือบ่โอเคไปโลด มึงก็คือบ่เว้าให้มันหมด
มึงก็คือว่าถามมันนั่น
ขันไอ้จ้า
แล้วสิพาไปโอนเงินกดเงินย่านแต่บ่ได้เว้าที่ซากตายบ่ได้เว้าที่มึง